สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำเกี่ยวกับ Augmamted sixth นะครับ แบบวิธีบ้านๆครับ เราไปดูกันเลยครับ
ครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง Augmamted sixth นะครับ Augmamted sixth นะครับ เราจะรู้หลักๆเลยจะมี 3 อย่างนะครับ คือ 1 อิตาลี 2 ฝรั่งเศส 3 เยอรมันนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการหานะครับ Augmamted sixth นะครับ ว่าจะหาคอร์ดที่ 4 ของคีย์นั้นๆนะครับ ก็คือจะเริ่มด้วยคอร์ดที่ 4 ของคีย์นั้นๆนะครับ เราจะยกตัวอย่างของทาง major นะครับ โดยใช้คีย์ C แล้วมาดูว่าคอร์ดที่ 4 ของคีย์ C คืออะไรนะครับ แล้วก็นับเลยครับ C ก็คือผมจะนับเป็นตัวเลขตัวโน้ตไทยC คือโดนะครับ โดเรมีฟา ก็คือฟา ฟาก็คือ F นะครับ เขียนไปเลยครับ ครับ ต่อไปก็คือฟา แล้วก็ลา นะครับ แล้วก็โดนะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทาง major เนี่ยนะครับ จะต้องตัวที่ 1 จะต้องเพิ่ม 1 เสียงนะครับ แล้วก็คือ sharp ครับ เพิ่มขึ้น 1 เสียงนะครับ ตัวที่ 3 จะต้องลด 1 นะครับ ตัวที่ 3 ก็คือต้องเป็นแฟลตครับ ทีนี้ก็มาเป็น C เหมือนเดิม ทีนี้เราจะต้องพลิกกลับนะครับ ก็คือ A flat แล้วก็มา C นะครับ มา F sharp แล้วก็มา C ตัวสุดท้ายจะตรงกับคีย์ของนั้นๆนะครับ ตัวตั้งคีย์นะครับ ต่อไปของฝรั่งเศสนะครับ เราก็จะนี่ใส่เหมือนเดิมครับ C ลืมแฟลตครับ แล้วก็มาฟา sharp E F sharp ครับ ต่อไปเราก็ต้องเพิ่ม 1 เสียงครับ ตัวสุดท้าย เราจะต้องเพิ่มขึ้น 1 เสียงเรื่อยๆนะครับ ฝรั่งเศสก็คือ C D ก็ต้องเป็น D นะครับผม ใส่ไป ต่อไปเยอรมันนะครับ ตัวสุดท้ายก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกครับ ก็คือ E ครับ นี่ครับ ใน major นะครับ ตัวท้ายของเยอรมันนะครับ จะต้องลดครึ่งเสียงนะครับ ก็คือจะต้องเป็นแฟลตครับ ครับ นี่คือคำตอบของ Augmamted sixth ทาง major ครับ ต่อไปเราไปดูทาง minor นะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาดูของทาง minor นะครับ minor นี่ก็คือ ตัวที่1นะครับ จะเพิ่มครึ่งเสียงนะครับ เราจะใช้คีย์ A minor นะครับ ก็จะมีติด sharp ด้วยนะครับ ในคีย์นี้ก็จะมีติด F sharp C sharp G sharp นะครับ เราเขียนไปเลย F sharp C sharp G sharp ทีนี้เราเขียนไปเลยตัวที่ 4 นะครับ คอร์ดตัวที่ 4 ของคีย์ A minor นะครับ ก็คือ ลา ที โด เร ก็คือ D นะครับ เป็นต้นด้วย D D F A ทีนี้เราก็มาเขียนนะครับ D โอ้แมวร้องครับ F A นี่เรามาดูครับว่าจะมีติด sharp อะไรบ้างก็คือนี่ครับ F sharp ครับใส่ sharp ไป ทีนี้เรามา พลิกกลับนะครับ ก็คือเราจะใช้ F sharp ก่อนตัวที่ 1 F sharp แล้วก็มา A นะครับ แล้วก็มา D ก็มา A นะครับ ตามข้องคีย์นั้นๆนะครับ นี่ครับ A A minor นะครับ ต่อไป แล้วก็ ฝรั่งเศสนะครับ ก็คือ F sharp A D เราจะต้องเพิ่มหนึ่งเสียงนะครับ ก็คือ B นะครับ B B นะครับ คือ B นะครับ ต่อไป เยอรมันนะครับ sharp A D ต่อไปก็ต้องเป็น C นะครับ A B C ครับ เพิ่ม ขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือเป็น C นะครับ จะมี ติด sharp นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ใส่เป็น sharp ครับ เพิ่มขึ้นครึ่งเสียงนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตัวอย่างเพลงกันได้เลยครับ